สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถาม-ตอบคุณหมอฮีโร่กับโรงพยาบาล Rajthanee ในวันนี้ เรายังคงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสุภาพสตรีค่ะแล้วก็เรื่องของตกขาวดิฉันเชื่อว่าสุภาพสตรีหลายท่านคงจะประสบกับปัญหานี้วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคลินิกสูตินรีเวชโรงพยาบาล Rajthanee ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอคุณหมอแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอมรรัตน์ สินประเสริฐนาวินนะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาด้านสูติศาสตร์นรีเวชวิทยานะคะ ประจำโรงพยาบาล Rajthanee จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะคุณหมอคะขอถามเลยค่ะว่าการตกขาวที่เกิดขึ้นในสุภาพสตรีเนี่ยค่ะก็มีหลายสีเนาะคุณหมอใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณหมออธิบายให้เราฟังนิดนึงว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงแล้วก็ จะบ่งบอกถึงสุขภาพของเรายังไงบ้างค่ะ
เรื่องของภาวะตกขาวเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกช่วงทุกวัยนะคะ แล้วก็อาจจะมีปริมาณมากบ้างน้อยบ้างเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงฮอร์โมนของในแต่ละรอบเดือนนะคะ การตกขาวที่เป็นปกติในผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยก็คือมีสีได้นะคะ ก็คือตั้งแต่สีขาว สีเหลืองได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรจะมีกลิ่นหรือว่าไม่มีอาการคันร่วมด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาวะตกขาวที่เป็นปกติ นะคะ ทีนี้การตกขาวที่นอกเหนือจากที่กล่าวไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็คืออาจจะบ่งบอกถึงพยาธิสภาพบางอย่างภายในช่องคลอดของผู้หญิงได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตกขาวแล้วมีสีน้ำตาลปนออกมา หรือว่ามีเลือด ปนออกมากับตกขาว อันนี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงพยาธิสภาพบางอย่างที่มีในช่องคลอดนะคะ เช่นอาจจะมีติ่งเนื้อบริเวณปากมดลูก หรืออาจจะมีรอยโรคบางอย่างที่ตัวปากมดลูกก็เป็นได้นะคะ ทีนี้ตกขาวที่มีสีเขียว สีเหลือง เหลืองนี่ก็คือเป็นเหลืองแบบคล้ายๆมูก คล้ายๆหนองอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะบ่งบอกถึงโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์บางชนิดได้ ค่ะ เช่นโรคหนองในเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกตกขาวที่เป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าสีขาวเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนโยเกิร์ต หรือว่าเหมือนแป้งเปียกนะคะ ร่วมกับมีอาการคัน ถ้ามีตกขาวลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอจะบ่งบอกได้ว่าอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อราในช่องคลอดได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการติดเชื้ออย่างอื่นอีกนะคะ เช่น การติดเชื้อ การตกขาวแล้วมีส่งกลิ่นนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะค่อนข้างกังวลกับเรื่องกลิ่น นะคะ กลิ่นนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่มีลักษณะคล้ายๆกับน้ำปลาหรือว่ากลิ่นที่มันออกเค็มๆนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้จะชัดเจนตอนที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิดในช่องคลอดได้ ค่ะอย่างที่เรียนไปแล้วในช่วงต้นก็คือว่าตกขาวเนี่ยเราต้องแยกก่อนว่าตกขาวเนี่ยคือตกขาวที่ปกติหรือว่าเป็นตกขาวที่ผิดปกตินะคะผู้หญิงหลายๆคนมักจะเกิดจากความกังวล แต่แท้ที่จริงแล้วตกขาวนั้นคือตกขาวที่เป็นปกติ นะคะเท่าที่พบมาก็คือหลายๆรายมักจะไปซื้อยามาใช้เองโดยส่วนใหญ่ก็คือจะนิยมไปซื้อยาสอดจากร้านขายยามา ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะไม่ตรงโรคนะคะก็คือแล้วบางทีเนี่ยมันส่งผลเสียทำให้หนึ่งเลยมีอาการดื้อยาสองรักษาไม่ตรงโรคก็คือไม่หายสักทีนะคะถ้าให้หมอแนะนำก็คือไม่ควรจะไปซื้อยามาสอดเองควรจะไปปรึกษาแพทย์แล้วได้รับการตรวจภายในก่อนมากกว่า
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ การตกขาว ซึ่งตกขาวนั้นก็มีหลายประเภทคุณหมอก็อธิบายให้เราฟังไปแล้ว แล้วก็ตกขาวลักษณะไหนที่เราควรจะมาพบแพทย์ การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ สุภาพสตรีทั้งหลายไม่ควรจะอายที่จะมาพบแพทย์และมาปรึกษาแพทย์ เพื่อที่จะได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับ EP หน้าเราจะคุยกันเรื่องราวอะไรนั้น คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ